สวัสดีเช้าวันฝนตกครับเพื่อนๆ วันนี้มาต้มกาแฟกันครับ ดูว่าจะกี่นาทีครับ กาแฟหอมๆครับ ทิปิก้าจากโบลเวนนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับเพื่อนๆ กี่นาทีกาแฟหอมๆจะถึงออกมาให้เราได้ดื่มนะครับ กาแฟอุ่นๆกับบรรยากาศฝนปล่อยๆยามเช้าตกมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ ตั้งแต่ฟ้ามืดนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ ทิปิก้าจากโบลเวนนะครับเพื่อนๆ เช้านี้ ที่โบลเวนเนี่ย จะปลูกกาแฟ ที่ผมได้มาสานกาแฟจากสวนนี้เนี่ยจะ ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ แล้วก็เราก็เอามาคั่วนะครับ ตัวนี้เป็นคั่วเข้มนะครับ รสชาติก็จะเหมือนกับ อารมณ์ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบไปทางติดเปรี้ยวหน่อยเนี่ยก็ ไปเป็นคั่วกลางหรือไม่ก็คั่วอ่อนมากลางก็ได้นะครับ ตัวนั้นก็จะมีความเปรี้ยวของ กรดผลไม้หลงเหลืออยู่ก็จะ มีเปรี้ยวปลายๆนิดหน่อยนะครับ เป็นอเมริกาโน่ก็อร่อยนะครับ อารมณ์แบบ เย็นๆกาแฟติดเปรี้ยวหน่อยนึงนะฮะ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบกินแบบ รสชาติที่เป็นแบบไม่เปรี้ยวนะครับ ก็เลยเลือกที่จะใช้คั่วเข้มแทนนะครับ ทิปิก้าเขาเป็นกาแฟพันธุ์โบราณของอาราบิก้าตัวหนึ่งนะครับ ที่กระจายมาจาก ต้นกำเนิดของเขานะครับ กระจายไปตามที่ต่างๆ ก็เรียกกันไปตามชื่อแล้วนะฮะ บางที่ไปอยู่ ในจุดหนึ่งก็เรียกว่าบลูเมาเทนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ความหอมแล้วก็ความอร่อยของเขาเนี่ย ถ้าได้ชิมเราจะ รู้สึกได้เลยนะฮะว่ามีความแตกต่างจากอาราบิก้าตัวอื่นๆนะครับ วันนี้ฝนตก ยังเดินออกไปถ่ายอะไรไม่ได้ก็ต้มกาแฟดื่มก่อนนะครับ ให้ตื่นตัวยามเช้าก่อนกับกาแฟหอมๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้ว ค่อยว่ากันนะครับ ใช้ไฟอ่อนมากนะครับวันนี้ อยากให้ออกมาอย่างช้าๆนะครับ จะได้ไม่ต้องเร่งรีบมากนะครับ ออกมาแล้วนะครับเพื่อน สองนาทีสามสิบเก้าวินะครับ ที่เริ่มออกนะครับ ต่อไปนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนราวๆสามนาทีเราก็จะดื่มกาแฟอร่อยๆแล้วเห็นไหมฮะ ไม่นานเลยนะครับ สำหรับตอนเช้าๆนะครับ เสิร์ฟมัน นี่นะฮะ โอเคครับ วันนี้เอาแบบสั้นๆนะครับผมขอบคุณครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่กับทิปปิก้าหอมๆจากโบลาเวนที่บ้านสวนลุงติ่งนะครับสวัสดีครับ